สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านยีในนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ 8 พฤษภานะคะ ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอนี่คือคู่เอกพิเศษของรายการนะคะ 10ล้าน2หมื่นบาทนะคะคู่นี้สวัสดีพี่ทั้งสองคนค่ะ
ครับดีครับ
น้องมาจากสหายวัวชนนะคะชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่
เออเอ็มครับ
ค่ะมาจากใครโขนไหนกันค่ะพี่
ไอ้กู้บ้านนาคอนครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อ่างตาตะคุณเพชรครับ
โค
หมวกแดงครับ
ลังซัดตระกูลเพชรหรือว่าเจ้ามกแดงนะคะ มกแดงอายุกี่ปีค่ะพี่
ประมาณห้าปีครับ
ห้าปีได้เขาเป็นทายาทของตัวไหนปีพอทราบไหม
ไม่ตาครับ เป็นล้านเป็นตะมื่นครับ
ไม่ทราบ ไม่ทราบทายาทที่แน่ชัดนะคะ
ครับ
ค่ะ น้องชนมากี่ครั้งละพี่
ตามกลางครับ
สามครั้งล่าสุดน้องชนะได้มา
ชนะนี่ในครับ
ชนะที่ยีในนี้เลยนะคะล่าสุดนี้กี่นาทีพี่ตอนนั้น
ครับครับ ประมาณสิบเดือนที่อะไรครับ
สิบกว่านาทีได้ปิดจบปิดเกมนะคะ วิชาทางชนน้องคอประเพณได้กับพี่มกแดง
จนได้ถูกตั้งครับ
ถือว่าขบเครื่องเรื่องหัวชนนะคะตัวนี้นะ พี่เดินวัวกันวันกิโลนี้
วันหนึ่งตามโลครับ
ประมาณสามโลพอให้น้องได้บายใจนะคะ กินยากินน้ำได้ดีไหมผี
ยากินดีแต่น้ามันตกโรครับ
มีทำออนทำหน่วยกันบ้างนะคะ ค่ะ พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ผีรอบนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวซัดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของผีคิดว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยแล้วเหมือนกันพร้อมหิ้วพร้อมแทงพร้อมปะทะ
ครับ
ค่ะตัวนี้วิชาทางชนเข้าประเภทไหนพี่
พร้อมนะครับ จนได้ถูกตั้งครับ
ชนได้ถูกทางนะคะ ค่ะ พาน้องมายุของได้กี่วันแล้ว
ก็ทิพย์วันแล้วครับ
สิบกว่าวันความเป็นอยู่โดยรวมของทีนี้เป็นยังไงบ้างผี
ฮะ
ความเป็นอยู่ทีนี้เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
สะดวกสบายนะคะทีนี้นะค่ะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยวัวค่ะซัดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในสายตาผี
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
วัวก็เต็มร้อยแล้วเหมือนกันนะคะค่ะ
ครับ ต่างหัวต่างกว้านครับ
ค่ะ ให้ผีฝากถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ให้มาเชี่ยกันมากๆครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือลังซาตระกูลเพชรหรือเจ้ามกแดงนะคะ
ครับ ครับครับ
พบกับโคโนตงามเพชรมงคลชัยหรือว่าเจ้ามังกรยกนะคะ คุณที่ทำการชนเป็นคู่เอกพิเศษของรายการนะคะ เป็นคู่ที่เจ็ดชิงเงินรางวัลกันที่ 10ล้าน2หมื่นบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยผาเบลรับขายกันค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านยีไหนนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ 8 พฤษภานี้นะคะ ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือคู่เอกพิเศษของรายการนะคะ 10ล้าน20,000 บาทนะคะ สวัสดีทั้งสองคนค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะชื่อได้กันบ้านแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
เรียบ ผมเจียนายครับ
มาจากขายโขนไหนกันครับ
ไก่กูจุบจุบังกันครับ
น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
งดงามเป็นมงคลใจมังกรยกกับ
โคโนตงามเพชรมงคลชัยหรือเจ้ามังกรยกนะคะ มังกรยกอายุกี่ปีล่ะคะ
อ่าอุกปีเกจัดปีครับ
ประมาณ6ถึง7ปีนะคะ เขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมคะ
หลังจากที่มังงอนครับ
ค่ะ ชนมากี่ครั้งแล้วตัวนี้
จนมากังครับ
ห้าครั้งล่าสุดเขาชนะได้มา
น้องบัวครับ
ชนะที่หนองบัวมากี่นาทีตอนนั้นพอจำได้ไหมครับ
จิบกกับ
16 นาทีปิดจบปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะน้อง
กับ อามก็เลยมันจนเองครับ
ไว้ทะเลกันวันชนกันเลยนะคะอ่าเดินวัวกันวันกิโล
วันเป็ดลวก
แปดโลไปกับเริ่มเบ้าเริ่มพ่อนกันบ้างยังครับ
เริ่มเลยครับ
เริ่มแล้วนะคะ รอบนี้อ่าวัวทุกขูกินยากินน้ำได้ดีไหม
อินเดีย
กินดีไหมเหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้
กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวขับสดสดสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของน้องๆ
จุ่มร้อยครับ
เต็มร้อยกันเลยนะคะพร้อมหิวพร้อมแทงพร้อมปะทะ ถ้าเข้าเรชั่นนี้พร้อมเลยไหมคะ
ตัวเดียวก็ได้ครับ
ต่อเดียวก็ได้พร้อมกันเสมอ
ไม่ต้องได้เก้าเลยครับ
ไม่ต้องใส่เข้าเลยนะคะขายนี้พร้อมเสมอนะคะให้ฝากถึง FC ดูผู้ติดตามได้เลยค่ะ
อืมเต็งไม่เต็งโกไม่เก่งก็ยิงมากับ
คอไม่แห้งก็แยงมาค่ะคู่นี้นะคะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเขาด้วยนะคะ ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคโนตงามเพชรมงคลชัยหรือว่ามังกรยกนะคะ พบกับลังซาตระกูลเพชรหรือเจ้าหมวกแดง คู่ที่ทำการชนเป็นคู่ที่ 7 เป็นคู่เอพิเซสุดของรายการนะคะ 10ล้าน20,000 บาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลบขายกันค่ะน้องขอบคุณค่ะ